มนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าอยู่กรรมฐานอุกฤษปิดวาจา เป็นการงานพิเศษ ของชาวเราทั้งหลาย ใครก็ตามที่ต้องการพระนิพพาน ต้องการดับทุกข์ นิพพานก็คือดับทุกข์ทุกข์ดับทั้งที่ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังอยู่อยากจะอยู่แบบไม่ต้องทุกข์เลย ไม่ต้องทุกข์เลย ไม่ทุกข์ก็คือนิพพาน แล้วตอนเนี้ยมันทุกข์ใช่ไหม ตอนนี้มันทุกข์มันอยู่กับทุกข์มันวุ่นวายเงี้ย นั่นแหละ เราก็เลย มาทำกิจกรรมพิเศษ ด้วยความเชื่อมั่น คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านชี้ให้ดู ความจริงเราก็ศึกษาความจริงว่าความดับทุกข์หรือพระนิพพานเนี่ยมีอยู่จริงนะ อันมีอยู่จริงและตัวปฏิบัติ ที่จะทำให้ทุกข์ดับดับทุกข์ได้ก็มีอยู่จริงเราศรัทธาเรื่องนี้ แล้วตอนนี้เรารู้ตัวว่าเราเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะ มันโง่มันมีกิเลส ทุกผัสสะทุกขณะ ที่ตามันเห็นหูมันได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสเป็นต้น อะไรที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยนะมันไม่เคยสงบสักที ปรากฏอยู่เนี่ยมันมีเรื่องกับสิ่งปรากฏทุกขณะขณะมันเป็นทุกข์บางครั้งนี่บีบคั้นมากทุกข์มากกับภาพที่เห็น กับเสียงที่ได้ยินบางเสียงบางภาพ บางกลิ่นบางรสเนี่ยโอ้ย บีบคั้นรุนแรงมากจะบ้าตาย แค่คำพูดของใครบางคนแค่คำเดียวเนี่ย แล้วก็ดับไปแล้วด้วย บางคนก็พูดแค่คำเดียวแล้วดับไปแล้ว แค่เขาตั้งคำถาม เราแค่คำเดียวบางที ตั้งคำถามแค่คำเดียว มาทำไมเขาถามแค่นี้อ้าวคุณมาทำไม เขาถามคำเดียวนะเป็นทุกข์แล้วมาถามทำไม นะมาไม่ได้หรือไง ไปทำไม ถามทำไม ไปไหนก็เรื่องของฉันเนี่ยมาถามทำไม เป็นทุกข์เลยไหมแค่ได้ยิน คำถามคำเดียวนี้ เครียด แล้วเสียงที่ดังน่ะมันดังว่ามันก็ดับนะ แต่มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ทั้งวันเนี่ยบางทีจากคำถามคำเดียว หรือเราถามเขา ถามเขาดีๆแต่เขาตอบห้วนๆตอบแบบไม่เต็มใจตอบเนี่ยเราก็เก็บมา คิดอยู่ทั้งวันเหมือนกันเลย ไม่ว่าใครนะอย่างโยมคุยกับผัวกับเมียกับลูกกับหลานเนี่ย คุยกันแค่คำเดียวบางทีมันทุกข์อยู่ทั้งวันนะ คำพูดของเขาเนี่ย ทำให้เราเป็นทุกข์ทั้งที่เขาก็ลืมไปแล้ว เขาก็ไปถึงไหนเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นจะเป็นภาพก็ดีเป็นเสียงก็ดีเป็นกลิ่นเป็นรสเป็น เย็นร้อนอ่อนแข็ง นะเป็นอะไรก็ช่างนะปรากฏกับใจกับกายเนี่ย บางขณะขณะโยมมันทุกข์มาก บางขณะก็ทุกข์พอทนไหวพอทนได้ อย่างเนี้ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยที่ว่าจะไม่ทุกข์ไม่มีหรอกลองพิจารณาดูให้ดี อย่างตอนนี้โยมนั่งอยู่เนี่ยนั่งกำลัง ทำกิจกรรมจะกินอาหารกันเนี่ยนั่งรอกินหรือกำลังตักอาหารเนี่ยโยมว่าโยมทุกข์ไหม โยมอยู่เฉยๆไหมเนี่ย นะ มันมีแผนนะเนี่ยมันมีแผนฉันจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้เอ้า อยู่เฉยๆได้ไหม ไม่ได้ ทำไมไม่ได้โยม โอ้ก็มีแรงกดดันไง แรงกดดันบีบคั้นให้อยู่เฉยๆไม่ได้ ถ้าไม่ได้มันขัดใจฉันนะ เช่นตอนนี้โยมวางแผนว่าโยมจะกินนะโยมไปใช่ไหมโยมไปเห็นอาหาร เห็นไข่ลูกหนึ่ง ไข่มีอยู่ลูกเดียวก็วางแผนเดี๋ยวเสร็จฉันนะไข่ลูกนี้เสร็จฉันนะ กำลังทำท่าจะตักกำลังจะไปถึงพวกคว้าก่อนเงี้ย ถ้าพวกคว้าเนี่ยภาพนั้นเหตุการณ์นั้นน่ะ โยมเห็นแล้วจิตโยมเป็นไง ทนไม่ไหวใช่ไหมโยมมันอึดอัดขึ้นมาทันทีมีแรงกดดันบีบคั้นทันทีเลย มันไม่พอใจมันต่อต้านไง มันทำการต่อต้านเนี่ยปฏิบัติการต่อต้าน ไม่พอใจยายไอ้นี่เอาไปก่อนเราเนี่ย คือมันไม่อยู่เฉยๆหรอกโยมรู้ไหมแต่ละขณะขณะนั่งเนี่ยก็นั่ง วางโครงการ จะจัดการอยู่เรื่อยเนี่ยดูจิตตัวเองดีๆทุกเนี่ยทุกก็แปลว่าบีบคั้นที่จิตเนี่ย แล้วก็บีบคั้นทุกขณะคำว่าสัตว์โลกจะไม่เป็นทุกข์มันไม่มีหรอกต้องเป็นทุกข์ทั้งนั้นเนี่ย จนกว่าจะหลุดพ้นจากความเป็นสัตว์โลกไงดูดีๆดูดีๆเนี่ยจิตว่างได้ไหม ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตั้งโครงการอะไรอ่ะไม่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ว่างๆเนี่ยไม่ให้กินข้าวนี่จะมีแรงกดดันไหม ใจอ่ะพูดถึงใจโยมนะถ้าหลวงพ่อบอก ไม่ให้ไปกินข้าวนะหลวงพ่อจะเทศมันอยู่อย่างเนี้ย ไม่ต้องกินกันละ เทศสักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ มันจะดิ้นรนไหมจิตเนี่ย ดิ้นรนนะโยมนะเพราะมันมีอาการบีบคั้นเป็นทุกขังทุกขังทุกขังไอ้ที่มันเป็นทุกขังบีบคั้นก็เพราะมันมีกิเลสไง มันมีกิเลสความโง่ความหลง ถ้าไม่มีความโง่ความหลงอยู่นะโยมนะความอยากความยึดนะถ้าไม่มีสิ่งนี้มันจะไม่มีแรงกดดันนะ ทุกขณะบางครั้งนี่ก็ทุกข์พอทนได้ไง แต่จะไม่ทุกข์เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ บางขณะก็เป็นทุกข์ที่พอทนได้ทนได้ง่าย แต่บางขณะก็ทนได้ยากทนได้ยากจนกระทั่งมันกระสับกระส่ายออกมาแบบชนิดที่ฉันต้องฆ่าตัวตายฉันต้องฆ่าตัวตาย หรือฉันต้องโวยวาย ฉันทนไม่ไหวจริงๆที่จะไม่ด่านะ ฉันทนไม่ไหวที่ฉันจะไม่บ่น ฉันทนไม่ไหวที่ฉันจะไม่ตั้งข้อหาเขา เนี่ยโยมนะมันทนไม่ไหวไงมันมีแรงกดดันที่เรียกว่าทุกขังก็เพราะว่ามีกิเลส จึงว่าถ้ายังไม่นิพพานยังไงมันก็ทุกข์ ฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อจึงชวนพวกเรามาทำกิจกรรมพิเศษ ก็คือการเรียนรู้ เรื่องของความทุกข์ เพื่อที่จะดับทุกข์ ก็คือนิพพานไงและเราก็ศรัทธาเลื่อมใส ในคำสอนพระพุทธเจ้า มากน้อยก็แล้วแต่แต่ละคนหลวงพ่อว่าก็ศรัทธาต่างกันอยู่ นะศรัทธาต่างเมื่อศรัทธาต่างความเพียรก็ต่าง หมายถึงการเพียรเจริญสติต่างกันเจริญสมาธิต่างกันเจริญปัญญาต่างกันความเพียรไม่เท่ากันนะ ในเหตุที่ว่าศรัทธาไม่เท่ากัน อย่างนั้นแล้วผลเนี่ยผลของการปฏิบัติก็ต่างกันคนไหนที่เขา มีศรัทธามากมีความเพียรมาก ความทุกข์มันก็ลดลงมาก คนไหนที่หาศรัทธาไม่ได้หรือมีศรัทธาน้อยก็อยู่กับทุกข์ไป ทุกขณะขณะเนี่ย ถ้าโยมมีศรัทธามากมีความเพียรมากโยมก็เจริญสติมากใช่ไหม รู้เนื้อรู้ตัว มีสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน มีปัญญาคอยสังเกตคอยอ่านดูรูปนามเนี่ย ดับไปดับไปการยึดมันเป็นทุกข์อย่ายึดอย่ายึดปล่อยเลย อย่าจัดการมัน อย่าอธิบายมัน รูปกับนามไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่เคยอธิบายตัวมันเองมันเกิดดับเกิดดับเป็นของว่างเปล่าปัญญานะจะเห็นสิ่งนี้ ปฏิบัติไปเรื่อยๆนั่งยิ้มจิตยิ้มอะไรจะเกิดขึ้นก็อย่าไปอธิบายมัน ไม่มีถูกใจผิดใจอะไรกับใครทั้งนั้นแหละ เห็นกิริยารูปกิริยานามดับไปหายไปดับไปหายไปจิตยิ้ม สิ่งปรากฏก็ปรากฏอยู่เนี่ยเห็นไหมชีวิตยังมีลมหายใจยังกินข้าวได้ปกติ แล้วก็บางทีก็ทำการงานชอบช่วยเหลือสงเคราะห์คนอื่นก็ได้ เป็นแม่ครัวตำน้ำพริกอร่อยอร่อยมาแบ่งกันกินก็ได้นะ ตำส้มตำบักหุ่งแซ่บๆฝีมือดีอย่างนี้นะ น้ำพริกกะปิอย่างนี้ฝีมือดีก็ทำได้ไง จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็เลี้ยงไป ฝีมือดีก็ทำไป ก็สงเคราะห์ธาตุขันธ์ไงแต่มันก็เป็นแค่กิริยาในทางธรรมใช่ไหมกิริยารูปรูปธรรมกิริยานามนามธรรม เกิดดับเกิดดับก็อยู่กับโลกสมมุติเขาเนี่ยแต่จิตมันจะเบาสบายผ่อนคลายยิ้มยิ้ม สติมันเด่นอยู่กับขณะขณะใช่ไหม รู้เนื้อรู้ตัว สมาธิตั้งมั่น มากน้อยก็แล้วแต่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันหรอกมันคืออาการที่จิตตั้งมั่น ปัญญาก็ ทำให้จิตมันว่างมันบอกไม่ใช่ตัวตนอะไรอย่าไปวุ่นวาย มันเป็นทุกข์ไม่อยากเป็นทุกข์ก็อยู่อย่างไม่ต้องมีเรื่องไงไม่ต้องมีเรื่องกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตแค่นี้ แต่ต้องมีศรัทธาเนี่ย ศรัทธาในคำสอนพุทธเจ้าอย่างล้นเหลือมันจึงจะทำได้ อ่ะแม่ขาวเตรียมกราบพระกันนะ ก็ถามดูใจเจ้าของนั่นแหละ จะเอายังไงกับชีวิต จะอยู่กับทุกข์ต่อไปหาเรื่อง กับสิ่งปรากฏต่อไปหรือจะ ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อให้หยุด มีเรื่องกับทุกสิ่งที่ปรากฏในชีวิต เลือกเอานะโยมนะ จะใช้ชีวิตอยู่อย่างพระพุทธเจ้าอย่างพระอริยเจ้าที่มันเย็น มันเย็นไปหมดนะทำกิจกรรมด้วยความเย็นน่ะ จิตมันเย็นไม่รักไม่เกลียด ไม่มีความวุ่นวายไม่ได้ คิดว่าจะมีอะไร ได้ดังใจเราหรือไม่ได้ดังใจเรา ไม่ต้องมีเราก็ละ นะทั้งที่ยังทำมาหากินปกตินี่แหละ บริหารธาตุขันธ์ตามปกติจะเอาแบบนี้ไหม เนี่ยไม่ต้องโกรธไม่ต้องปฏิฆะไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะเหตุการณ์เกิดดับเกิดดับไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ดับไปหายไปดับไปหายไปกินก็ไม่ใช่เรากิน โยมนะนี่จมูกได้กลิ่นจมูกได้กลิ่นนะ มันก็เป็นปรากฏการณ์ของมันก็ดับไปดับไปก็ไม่ได้มีเราเป็นคนได้กลิ่นน่ะ ตัวรู้นี่ รู้กลิ่นรู้สีรู้แสงรู้เสียงอะไรก็แล้วแต่นะ รู้รู้ดับรู้ดับรู้ดับตัวรู้ไม่ใช่เราเราไม่ได้อยู่ในตัวรู้ โอ้อยากให้โยมเข้าใจเรื่องนี้จริงๆโยมจิตมันยิ้มได้นะ จิตยิ้ม เข้าใจโลกสมมติ โลกสมมติเห็นคนร้องไห้ก็เข้าใจเขานะ แล้วเขาจริงจังไงเขาอธิบายใหญ่เลยกิเลสมันมีทำงานก็อธิบายที่ร้องไห้เพราะมันเสียใจ กับอะไรบางอย่างนั่นแหละคือคำอธิบายของกิเลสที่เป็นตัวตน ถ้าเขารู้ธรรมะเขาก็จะไม่ร้องไห้ ไม่มีอะไรทำให้ร้องไห้ ใครร้องไห้ร้องไห้เรื่องอะไร เรื่องอะไรมันไม่ได้มีเรื่องอะไรนี่ แล้วดูที่ขณะขณะนี่ สติระลึกรู้ ไม่มีอะไรให้ใครร้องไห้ ถ้าจะโกรธก็ไม่มีไม่มีอะไรให้โกรธ ใครโกรธโกรธใคร มีแต่รูปนาม ทุกขณะด้วยมีแต่รูปนามแล้วแตกดับแตกดับอยู่เฉพาะหน้าจะไปโกรธใครอ่ะ โกรธก็เป็นทุกข์เลย โกรธเนี่ยนะมันเป็นตัวสมุทัยเนี่ย สมุทัยมีอยู่ทุกข์ก็มีอยู่ สนุกเลยคนนี้คนไหนเข้าใจนะอยู่กับหลวงพ่ออย่าให้เสียทีเลย ก็ไหนมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อพูดแต่ความจริงให้ฟัง แล้วความจริงเนี่ยมันอยู่ที่ขณะของเราตลอดเวลา แต่คนไม่เห็นเขาไม่สนใจความจริงที่พูดนี้พิสูจน์ได้ ทุกขณะเลยโยม เนี่ยตัวสติเขาก็มีจริงไง ตัวสติระลึกรู้รู้ตัวเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันมีจริงเห็นไหม ตัวสมาธิก็มีจริงตัวที่จิตมันตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันเนี่ย แต่โยมไม่ใช้บริการเขา ตัวปัญญาคือตัวอ่านความจริง ตัวอ่านความจริงที่ขณะขณะที่อ่านออกเช่นอ่านรูปอ่านนาม นั้นอ่านว่ารูปนามไม่ใช่เราเนี่ย รูปนามไม่ใช่เราเนี่ยรูปนามดับไปหายไปดับไปหายไปเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนคือไม่ต้องอธิบายมันน่ะปัญญามันจะอ่านของจริงอ่ะของจริงมันไม่เป็นอย่างที่ไปตั้งมันน่ะ มันไม่รู้เรื่องอ่ะปัญญามันจะเข้าใจ มันไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นเราเป็นกายเป็นลูกเป็นหลานเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรก็แล้วแต่นะมันไม่รู้เรื่องหรอกปัญญามันจะเห็นได้ มีจริงทั้งนั้น ทุกข์มีจริงเนี่ยพิสูจน์ได้ทุกข์มีที่ขณะขณะมันบีบคั้น จิตวิญญาณ ว่างไม่ได้มันจะหาเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย ให้อยู่เฉยๆอยู่ว่างๆไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ มันเป็นอะไรเนี่ย ไม่ต้องจัดการอะไรเลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ไหวอะทนไม่ไหวโยมนะเอ้า นี่นั่งแบบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะจิตใจเนี่ยมันว่างๆไม่ต้องทำอะไรได้ไหมล่ะ ไม่ต้องวางแผนอะไรหรอกได้ไหม ไม่ไปไม่มาไม่ซ้ายไม่ขวาไม่หน้าไม่หลังไม่ล่างไม่บนไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่เกิดไม่ตายอ่ะ ปรากฏการณ์เนี่ยมันก็มีอย่างเนี้ยแค่ไม่หลับเนี่ยแล้วไม่ต้องอะไรเลยแหละ ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้มันจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพราะอะไร มันทนไม่ไหวทนได้ยากนั่นแหละนั่นแหละโยมนะไอ้ที่ว่ามันทนไม่ไหวนั่นคือทุกขังรู้อย่าง ในจิตนี่แหละ แต่คนไม่เข้าใจกันเองไง อ้าวถ้าเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าพระอรหันต์จิตท่านว่างใช่ไหมท่านไม่มีแรงกดดันบีบคั้นว่าเอ้ยต้อง เรามีเราทำอย่างนั้นเราทำอย่างนี้ไม่มีนะ ตื่นอยู่ปกติ ไม่มีเราที่รูป นั่งนอนยืนเดิน กินถ่าย ไม่มีเราที่ความรู้สึกนึกคิด มีแต่รูปกับนามเนี่ยมีแต่รูปกับนามมันก็ดับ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 ก็มันเองอ่ะไม่ทำอะไรทำไม่ได้รูปนามมันเกิดดับมันทำอะไรมันไม่ได้ ฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่ยึดอะไรเลย นะจึงไม่มีทุกข์ในใจท่าน ใจท่านว่างนะว่างจากกิเลสจึงไม่ทุกข์ไง ทีนี้ใจสัตว์โลกโยมก็ดูเอาสิหลวงพ่อพูดแบบเน้นย้ำให้ดูเนี่ยโยมต้องเห็นนะต้องเรียนรู้นะให้เข้าใจว่าฐานะของเราตอนเนี้ย ไม่ใช่พระอรหันต์ เมื่อไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยมันจึงมีแรงกดดันบีบคั้นให้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ทนไม่ไหวมันต้องอ่ะ มันต้องเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรนักไม่รู้เนี่ย จะจัดการคนนั้นบ้างจัดการคนนี้บ้างลูกต้องอย่างนั้นผัวต้องอย่างนี้ มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรกันนักกันหนา ว่างๆไม่ได้หรือไง ไม่ได้นั่นแหละมันทนได้ยากไงมันบีบคั้นให้เราต้องคิดปรุงแต่งอะไรไป สาเหตุมันก็คือมีกิเลสเนี่ย ใช่ไหมกิเลสเป็นสมุทัยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอาการของทุกขัง หรือทุกขังมันก็มีอยู่กับขณะที่มันมีกิเลสเนี่ยทุกสมุทัยมันอยู่คู่กันนะเป็นเหมือนตัวกับเงาเลย เข้าใจไหม แล้วโยมจะทำยังไงเนี่ยอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็ตายจากโลกนี้แล้วเราเวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วนะ ชาตินี้ เกิดมาเจอสื่อทางการศึกษา ที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้นะโยมนะซึ่งมันจะมีอยู่ ในบางช่วงบางสมัย มันไม่ได้โชคดีตลอดเวลานะ ขนาดคนบางคนเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มีโอกาสมาพบสื่อพระพุทธศาสนาเหมือนพระเทวทัตเนี่ยยังไม่ได้ประโยชน์เลยโยม เขาไม่สนใจศึกษาเนี่ย นะ ไม่ได้ประโยชน์นะเนี่ย เจอพระพุทธเจ้าแทนที่จะ ดับทุกข์ได้หรือความทุกข์ลดลงกลับมุ่งหน้า จมลงสู่อบายภูมินะ แล้วก็มีคนเป็นจำนวนมากโยมมนุษย์เราในโลกเนี่ย ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเรื่อยมาแม้พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้และเผยแผ่ธรรมะก็มีใครบางคน เจออยู่นะเจอพระพุทธเจ้าตัวจริงเลยนะ ไปฟังเทศก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์ก็มี ไม่โชคดีอ่ะ แล้วก็ยุคหลังๆมาอีกโยมนะ ก็มีคนนะคนที่เขาไม่นับถือพุทธเนี่ยพวกนั้นคือเขาไม่ได้เรียนรู้ความจริงอะไรเลย ฉะนั้นพวกเนี่ยจะต้องมีอุปทานขันธ์ความเป็นเรา อยู่ในอัตภาพต่างๆอัตภาพ แต่ละอัตภาพอย่างเช่นของมนุษย์เมื่อถูกใช้งานไปพักหนึ่งมันก็เสื่อมแล้วมันก็หมดอายุ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีอัตภาพใหม่มาแทนที่ที่เรียกว่าเกิดใหม่ อัตภาพนี้หมดอายุก็เรียกว่าตายใช่ไหม เสร็จแล้วก็จะมีอัตภาพใหม่มารองรับความเป็นเรา ไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เรียกว่าเกิดใหม่ เกิดเป็นลูกหมาบ้างลูกคนบ้างเทวดาบ้างแล้วแต่กรรมบุญกรรมบาปกรรมไง แล้วแต่เหตุปัจจัย เนี่ยเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มาเจอสื่อคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างทุกวันเนี่ยโยมเป็นความโชคดีของเราแล้วแล้วอัตภาพของมนุษย์นี้เนี่ยมันก็อยู่ไม่นานนะ โยมใช้มันมากี่ปีแล้ว นับอายุเจ้าของดูดิ แล้วคิดว่ามันจะอยู่อีกกี่ปีอ่ะ ไม่ต้องไปห่วงนั่นห่วงนี่หรอก ห่วงเนี่ยมันแค่ความรู้สึก ที่มีต่อปรากฏการณ์มันขังโยมไว้อย่าไปห่วงคนนั้นคนนี้ อย่าไปห่วงไอ้นั่นไอ้นี่ อย่าไปคิดมากอย่าไปฟุ้งซ่านให้ดูปัจจุบัน เนี่ยเดี๋ยวก็หามไปเผาทิ้งกันเลย เดี๋ยวก็หามไปเผาทิ้งอะ เนี่ยก้อนทุกข์เนี่ยโยมภาระก็เยอะจะต้องบริหารมันไม่กินก็ไม่ได้ต้องกินทุกวัน เห็นข่าวคนหลงป่าใช่ไหมโยมคนหลงป่า 9 วัน 9 คืนเด็กหนุ่ม หลงป่าไปหาของป่าหลงป่า9 วัน 9 คืนเขาไปเจอเนี่ย โอ้ยเกือบตาย ผอมจ่อยไม่มีแรง เกือบตายแล้วโยมนะ มันไม่ได้กินข้าวไงก็อาศัยกินอะไรไอ้ ของในป่าเนี่ย ของในป่าซึ่งมันก็ประทังชีวิตได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย เกือบตายร่างกายเนี่ยมันเป็นก้อนทุกข์ที่เป็นภาระลองไม่ได้กินข้าวกินน้ำโยมมันอยู่ไม่ได้นะ มันไม่ไหวนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยต้องเอาอาหารป้อนให้มันอยู่เรื่อยๆกินแล้วก็ต้องขับถ่าย เน่าเหม็นอะไรปฏิกูลหลั่งไหลออกมาก็ต้องขัดต้องล้างต้องถูมัน ตลอดเวลาโยม แล้วต้องบริหารธาตุขันธ์โดยการนั่งนอนยืนเดินเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เรื่อยๆเนี่ยโยมได้อะไร นะโยมได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนั่งพักนึงไม่ไหวปวดเมื่อยเอาเปลี่ยนไปนั่งท่านั้นท่านี้นอนบ้างยืนบ้างเดินบ้างเหยียดคู่ วันวันนึงนะ มันได้อะไรโยมมันก็ดับไปดับไปนี่คือภาระของก้อนทุกข์นะ แล้วเดี๋ยวก็แก่ไปเรื่อยๆบางครั้งก็มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเข้ามาอีก สุดท้ายก็ไม่เหลือตาย แต่ใครไม่ศึกษาเรื่องนี้มันจะหลงนะไอ้หลงก้อนทุกข์เนี่ยหลงเป็นตัวเป็นตนแล้วมันทำกรรมเนี่ย มันโกรธได้ นะมันโกรธได้ก็โยมโกรธโยมหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านวิตกกังวลเครียดนะ เป็นกรรมเป็นเวรทั้งนั้นนะโยม เป็นกรรมเป็นวิบากนะ วุ่นวายไปเรื่อยๆฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นความโชคดีและที่ได้เข้ามาศึกษาธรรมะ หลวงพ่อชวนทำกรรมฐาน ใน1 เดือนเราก็เอากันเข้มๆหน่อยสัก7 วันใช่ไหม นี่ก็ตั้งแต่เช้าวันที่1ไปออกเช้าวันที่8นะ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกเราต้องทำเองโยมลูกเอ่ยผัวเอ่ยเมียเอ่ยพ่อแม่พี่น้องต่างคนก็ต่างกรรมต่างทำ ต่างมาต่างไปมีกรรมเป็นของของตนนะเราก็ควรที่จะ ดูแลตัวเองรับผิดชอบตัวเองถ้า ให้ถึงนิพพานได้ก็ดีถ้ายังไม่ถึงนิพพาน ก็สั่งสมบุญกุศลเป็นเสบียงหล่อเลี้ยงตนไปในสัมปรายภพที่เป็นสุคติก็แล้วกันนะเกิดชาติหนึ่งภพใดก็อย่าไปในทุคติเลย ขอให้เกิดในสุคติทุกภพชาติไปแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้านับถือพระ รัตนตรัยเป็นสรณะนะปฏิบัติไปจนกว่าจะถึงนิพพานนั่นแหละเอาพูดให้ฟังเท่านี้นะสาธุหน่อย เปรียบเทียบกับดอกบัว พิษท่วนทั่วณบึงใหญ่ บัวหนึ่งงามตรึงใจ พิสุทธิ์ใสไร้ราคี เฉกเช่นเหล่ามนุษย์ บริสุทธิ์ผู้ทรงศีล พ้นตมพ้นนาที ดูสดสีกายวาจา บัวสองเสมอน้ำ ความงดงามคงอยู่หนา หากแต่ห้ามร้างลา พินิจว่าต้องดูแล คล้ายคนใกล้หลุดพ้น ในวังวนณบ่วงแห แนะทางชี้ดวงแด พินิจแก้ได้เช่นกัน บัวสามยังมีหวัง ห้วงเปล่งปลั่งเบ่งบานนั้น ความเพียรพาพบวัน ได้สุขสันต์พ้นวารี ดังผู้ถูกอบรม พ้นโคลนตมพิสุทธิ์สี เบ่งบานเหนือนาที ปัญญามีด้วยใจตน บัวสี่มิแตกดอก จมโคลนคอกน้ำท่วมล้น ดูคล้ายกับหมู่คน ณวังวนเบาปัญญา มนุษย์สัตว์ประเสริฐ ได้ชาติเกิดดีหนักหนา เหล่าใดจงเลือกมา มากปัญญาหรือโง่งม
ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา